อย่าพึ่งดินอย่าพึ่ง สวัสดีทุกคน
เอ๊
ดินอย่าเพิ่งสวัสดีก่อนดินอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งแกะนะดิ
ก่อนครับ
สวัสดีวันดีวันเกิดส
สวัสดีค่ะ
วัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เอ่อ Merry Christmas นะครับ แล้วก็สวัสดีปีใหม่นะครับ
เย้
Merry Christmas ทุกคนนะคะ แล้วก็เป็นประจำทุกปีนะคะที่
เย้แกะแล้ว
ไลฟ์เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบ้านเราประจำปีก็จะมี
เดี๋ยว
การส่งมอบความสุขให้กันและกัน ก็คือเป็นของขวัญเล็กๆนะคะ ที่เราจะแกะให้เพื่อนๆทุกคนดูกันตลอดนะคะ อย่างปีนี้เป็นไงบ้างคะดิน ดินได้รับของขวัญจากใครบ้างคะ
ป๊าป๊ากับมาม่า
แล้วสีทองนี่หายใครให้ดินมา
เป็นตาคลอส
อ๋อแล้วทำยังไงซันต้าเขาถึงหาบ้านเราเจอคะ
เพราะเรามีไฟใต้คลิปมาก
แท
แต่ไม่มีอะไรแขวน
น เพราะว่า
มีไม่อยากแขวน
ปีนี้ดินไม่อยากแขวนนะคะต้นต้นคริสต์มาสก็เลยจะเป็น
อืม
แย่แกะดีกว่า
สไตล์นี้ โอเค ต่อซันต้าเอาไว้ใส่ที่หลังดีไหมเอาของคนอื่นก่อนไหมเออ
โอ้ย ค่อยๆแกะครับ
ไหนคะ
คือแกะเร็วว่า
อืม อืม
ไอ้ก็อุลตร้าแมน
เป็นอุลตร้าแมน
โอ้นี่เอามาเอกให้เหรอ
อุลตร้าแมนอะไรเอ่ย
ใช่
คือเดี๋ยวนี้ของขวัญคริสต์มาสมันจะไม่ได้เซอร์ไพรส์แล้วค่ะ เพราะว่าดินเขาพาน้องไปเลือก <laughs> ไปเดินเดินกันบางวันแบบว่าไม่ได้
รู้ว่าอยากได้อะไรอืม
ไม่ได้จะซื้ออะไร แต่เขาก็จะแบบเอออันนี้ให้คริสต์มาสได้ไหมอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยไม่ไม่เซอร์ไพรส์แต่ก็เหมือนเป็นการฝึกฝึกอดทนแทนว่าแบบ จะแกะได้วันวันไหนนะดิน
คริสต์มาส
อ่าเอาช่วยไหมครับ
เท่านั้น
ค่ะ
ครับ โอ้อะไรเนี่ย
เป็นลังลังลังไข่
เอาไข่ไก่เหรอเอาไม่ใช่
แทนแทน
<laughs> นึกว่าไข่ไก่หนึ่งโหล
โอ้โห
โอ
มันเท่มาก้เลย
เอ๊ะทำไมกล้องสั่นน่ะแผ่นดินไหวเหรอ
ห้องสั่นเหรอลมพัดลมพัดเหรอ
พัดลม
พัดลมพัดเฮ้ยอย่าเลย
ถึงกับกล้องสั่นเลยเหรอ
แล้วของชิ้นต่อไปก็คือเป็นของที่มาม่าเอกจะให้กับพี่กัปตันก็คือ
อันนี้เหรอครับโอ้โห
ข้าวต้มหนึ่งห่อ
ขอบคุณครับ ดิ
พัดลมแรงเอ้ย
โอ้ยดินไหวไหมลูก ดิน
สบายดีนะคะดิโอเคดีนะคะ
อะไรเนี่ย
อะไรอ่ะอะไรอ่ะตื่นเต้นจังเลยตื่นเต้นจังเลยตื่นเต้นจังเลย
อะไรอันนี้อะไรอ่ะหมา
อันนี้หนังสมุดค่ะสมุดเอาไว้จด
อันนี้อะไรครับ
อันนี้ก็เป็นสมุดเหมือนกันค่ะ อันนี้ของน้อง
สมุดเล็กสมุดใหญ่อ้าว
อันนี้ของน้อง
มันอยู่ในนี้ได้ยังไง
อันนี้ของพี่
อ๋อครับสมุด
ฝากฝากไว้ แต่อันนี้นี่คือของแล้วนี่คือของแล้ว
เออ
อืม
เออ
อืมหมดแล้วค่ะ
หมดแล้วนะครับ
กล่องนี้เอาไว้เอาใช้ได้นะพี่
นี่คืออะไรอ่ะ
นี่คือ แทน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 
อื้อหือ อื้อหือ
แทนแทนแทน
โอ้โห
แทนแทน
ทะเด
ทะแด
น
น
โอ้ขอบคุณนะครับ
เป็นหมวกที่มีโลลายธงชาติไทยนะคะ
นี่นี่ถูกใจแบบพระภู
เรียก
น่ารักมาก
นะครับ
ว่าไข่ไก่มา
ลายเขียนว่า Thailand ขอบคุณนะ
ไทยแลนด์
แล้วก็
ครับ
ขอบคุณ
แล้ว
ขอบคุณนะครับ
ค่ะ
ก็นี้นะครับ
ขอบคุณค่ะที่ดูแลกันมาค่ะแล้วก็ต่อไปเป็นของที่ซานต้าให้ดินนะคะ
ขอบคุณนะครับ
ซานต้าเนี่ยเขาเอาของขวัญมาส่งให้เมื่อคืนใช่ไหมดิน
โหดิน
ตอนหมามานอนเนาะยังไม่เจอเลยนะ
อืม
แกะได้ไหมคะซานต้าห่อแน่นมาก
ซันต้ารู้ได้ไงอ่ะว่าที่ชอบอุลตร้าแมนอ่ะ
ซานต้าตอนซานต้าให้อะไรมาลูก ฮะ
เอ้ย
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อแกะพ่อช่วย
อ่อนอ่อนโยนนิดนึงลูกอ่อนโยนนิดนึง
กล่องบุบหมดแล้วลูก อืม
นี่ทำอย่างนี้ทำอย่างนี้
ไม่ดูนี่
อืม
ทุกคน
สิได้ดี ไม่
ไม่ออกเป็นอะไรคะ
อ่ะ
ไม่ดับบุญตาแม่
ใช่ใช่ไหมคะที่เราเขียนจดหมายไปบอกซานต้า
ค่ะ
ใช่ไหม
ขอบคุณค่ะ
ไม่ค่ะ
ครับ
คูบมาคูบมา
โอ้
เออ
ขาดหมดเลย
ดี
ขาดหมดเลย
ต้องเอาการ์ดออก นี่รู้ว่าการ์ดไว้ทำอะไร
การไปทำอะไรคะ
นี่รู้
ดินรู้ดินบอกแม่ได้ไหม
ได้ไว้ไว้ไว้มันไว้แบบ
ใส่ตรงกลางเอาไว้รูดเหรอ
อืมไหนลูก นี่ครับเป็นของดินครับ อืม เฮ้ย
เฮ้ยอะไรอะระวังกัดนะ
อะไรอ่ะ
อะไรอะ
เฮ้ย
เอาให้เอาให้พี่ๆดู
การ์ด
อะไรการ์ดอะไรอ่ะดินเป็นรูปอะไร
การ์ด จักรยาน
เฮ้ย
แต่แนว
ไว้ทำอะไรอ่ะ ไว้ดูดีเหรอ
เอาไปรูด
<laughs> จักรยานคันใหญ่ขึ้นไง เห็นไหม เพราะว่าคันเล็กอ่ะเล็กไปสำหรับดินแล้วครับดินต้องจักรยานต้องคันใหญ่ขึ้นหน่อยนิดนึงนะครับ
แต่ที่ป๊าป๊าเขายังไม่ได้ซื้อมาเป็นเพราะว่า เราไม่รู้ว่าดินจะเอาสีอะไร
อ๋อ ให้ดินได้เลือกเอง
ดาบกับโล่อันไหนอันไหนมันกว่ากัน
เปิด ฟันคู่
ทั้งคู่เขามันเป็นเป็นตัวเดียวกันค่ะคุณต้นแมนอะไรนะลูก
มันจะเป็นทริกเกอร์
ทิปเปอร์
อ่าต่อไป อันนี้ของมาม่าเอ
ขอบคุณค่ะ
เอ้ยหลุด
แผ่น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 อุ้ยหนักมากอ่ะโอ้โหแบบหนักมากแผ่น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 
หลุด
ดินดินดินดูของมาม่าก่อนดิน
แม่จะได้อะไรเนี่ยเป็นของเป็นของมีค่า แทนแทนนั่นก็คือเสื้อชูชีพค่ะ นี่นี่คือเสื้อชูชีพปะเนี่ยนี่คืออะไรนี่
เสื้อ
เสื้อชูชีพเหรอ
มันดูเป็นอะไรล่ะ
เสื้อชูชีพได้แหละ
เสื้อชูชีพอะไรดูดี
แต่น้องรู้ว่ามันคืออะไรเพราะเราได้มีการพูดคุยกันถึงเรื่องนี้มาสิบแปดล้านรอบแล้ว เป็นของที่พี่กัปตันอนุมัติว่าจะซื้อให้นะคะก็คือกระเป๋าใบหนึ่งนะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ
ๆครับ
เดี๋ยวนี้เจอว่าถ้าเราไปเจอเราก็คือรูดปืดได้เลยใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะ ได้
อนุมัติ ขอบคุณค่ะ แต่จะบอกว่าไม่ได้บ้านเราไม่ได้ซื้อบ่อยของใช่ค่ะก็
ขอให้เจอนะครับ ใช่
มีการพูดคุยกันมานานอย่างยาวนานนะคะ ก็ สมควรแก่เวลา
ต้องเรียนอันนี้
เอาไปไหนครับ
อ้าวไปไหนอ่ะ
เออไปไหนครับ
ไปเลยเหรอ
ก็สำหรับปีนี้นะครับก็ ขอให้ได้ เริ่มปีใหม่กันด้วยความสุขนะครับด้วยความสดชื่นด้วยความเอ่อ รื่นเริงสุขภาพดีนะครับก็ปีที่ผ่านมาอะไรที่ไม่ดีก็ขอให้ผ่านพ้นไปนะครับขอให้ ปีใหม่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยเป็นปีที่ดีๆสำหรับทุกคนนะครับก็ ขอบคุณที่ ติดตามครอบครัวของเรามาตลอดแล้วก็ มีอะไรก็ส่งกำลังใจให้ซึ่งกันและกันนะครับก็ก็ขอให้ทุกคนได้ได้พบเจอแต่สิ่งที่ดี ไม่มีอุปสรรคไม่มีความทุกข์สุขภาพแข็งแรงนี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับแล้วก็ขอให้ติดตามกันไปตลอดนะครับก็มีอะไรก็ ก็ยังพูดคุยทักทายกันได้ส่งความรู้สึกดีๆต่อกันนะครับก็ ขอส่งความปรารถนาดีของครอบครัวของมนุษย์ให้กับทุกๆคนนะครับในปีใหม่ปีนี้นะครับ
ค่ะก็ของเองนะคะเองก็จะฝากเอ่อคุณแม่ๆที่ส่วนมากจะมีลูกนะคะที่ที่ที่ติดตามเพจเราใช่ไหมคะก็เอ่อเป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับคนที่เพิ่งน้องเพิ่งคลอดอย่างเงี้ยค่ะก็
อืม
รู้ว่าเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากมากๆเลยนะคะการที่เราจะดูแลชีวิตชีวิตหนึ่งเนี่ยเราต้องเหมือนกับเสียสละชีวิตของเราไปบางส่วนเนี่ยเพื่อแลกมันมาใช่ไหมคะแต่จะบอกทุกคนเลยว่าผลลัพธ์สุดท้ายที่เราได้กลับมามันคือมันคือมันคุ้มค่ามากๆเลยค่ะก็ขอให้ทุกคนอดทนนะคะผ่านช่วงนี้ไปได้นะคะแล้วก็หลังจากนี้มันก็จะง่ายขึ้นสบายขึ้นนะคะแล้วก็
ครับ
เอ่อ
<coughs>
เขาเรียกว่าอะไรครอบครัวมันก็จะเติมเต็มเนาะวันหนึ่งที่ลูกเขาเริ่มพูดกับเราได้แล้วเขาแบบ พูดขอบคุณเราบางทีเขาแสดงความรักกับเราหรือเขาให้ความรักเราอะคือน้องมันรู้สึกว่ามันคุ้มคุ้มค่ามากๆเลยค่ะ
ก็ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกครอบครัวนะครับก็ก็ครอบครัวเรายังเชื่อว่าสถาบันครอบครัวเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับทุกอย่างความรักเนี่ยเริ่มเริ่มต้นจากครอบครัวแล้ว
อืม
มันถึงจะออกไปสู่คนอื่นๆสู่สังคม
เรา เราก็ไปแบ่งคนอื่นด้วยเนาะอืม
ใช่ นะครับ
อ้าวพี่ดินมาแล้วเดี๋ยวเราจะสวัสดีปีใหม่แล้วค่ะมา
พี่ดินครับพี่ดินมามาพูดอะไรนิดนึงครับ
มามา มามากล่าวอะไรกับเพื่อนๆนิดนึงค่ะ
อ่ามากล่าวอะไรสักนิดนึงเพื่ออืม
เอ่ออวยพรปีใหม่เพื่อนๆไหมคะว่าปีหน้าขอให้
ให้
อ่า
มีความสุขดีเออในชีวิต
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรนะ
มีอะไรนะ
มีความสุขเยอะๆในชีวิต
มีความสุขเยอะๆนะครับอ่ะแล้วไงอีกแล้วถ้า
อ่า อะไรอีกครับ
แล้วมีอะไรอีก
สุขภาพแข็งแรง
อ๋
ครับ
อืม
อ
แค่นี้เหรอครับ
แค่นี้เหรอมีอะไรอย่างอื่นอยากจะมอบอีกไหมคะ มีอะไรอยากจะบอกเพื่อนๆอีกไหมคะช่วงนี้ที่ทำอะไรสนุก
อืม
ต้องเรียนต้องเรียน
เล่นอุลตร้าแมนช่วงนี้กำลังชอบอุลตร้าแมน
แล้วไปโรงเรียนสนุกไหมครับ อ่า
อืมแล้วแล้วกีฬาอะไรสนุกที่ดินชอบทำอะ
ว่ายน้ำ
ว่ายน้ำเพราะเมื่อเช้าเราตอนแรกเราตกลงกันว่าเราจะตื่นลงมาแกะของเลยแต่ว่า พอดีพาอากงไปหาหมอนะคะเขาก็อดทนอย่างดีเยี่ยม แล้วพาอากงไปหาหมอด้วยใช่ไหมอากงก็ดีใจมากเลยนะขอบคุณดีๆนะที่คอยดูแลหมาม้าดูแลอากงดูแลป๊าป๊านะ <laughs> เอาดาบเอาดาบไปไหน เอาดาบไปไหนลูก
เออเดี๋ยว เออ
เอาไปไหนลูกเอ้ย
ไม่รู้
ระวังดาบลั่นนะลูกเอ้ย
เออ เดี๋ยวครับเออ
ไม่ลาน
คุณจะพกอาวุธไปไหนครับ
อันเดียวมันน้อยไปลูกเอาอันนี้ไปด้วย
ฮะ
อับแทนด้วย อ่าบ๊ายบายทุกคนก่อนค่ะบ๊ายบาย
เอาละครับใช่นะครับ บ๊ายบายนะครับสุดท้ายนี้นะครับก็ขอให้ทุกคนนะครับมีความสุขมากๆนะครับหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยนะครับเคราะห์อะไรใดๆก็ขออย่าให้ได้ก้ำกลายทุกคนนะครับและขอให้มีความสุขมากๆนะครับในปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะครับ
บ๊ายบา
บ๊ายบายครับสวัสดีปีใหม่ครับ
ย